คลิปนี้ขอพูดถึง Takehiro Tomiyasu นะครับ นักเตะชาวญี่ปุ่นนะฮะที่มาโลดแล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ กับทีมไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลของเรานี่แหละนะครับ พูดถึงประวัติเขาสักนิดหนึ่งนะ ก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องราว ก็คือเขาเป็นนักเตะตำแหน่งกองหลังนะครับ ตำแหน่งประจำของเขาคือเซนเตอร์แบ็กนะ ในทีมชาติเขาก็เล่นเซนเตอร์แบ็กมาอยู่กับอาร์เซนอลเนี่ยได้รับบทเป็นแบ็คขวา ตอนแรกก็เป็นเหมือนแบ็คขวาจำเป็นนะครับ แต่ว่าตอนหลังก็คือได้ประจำแบ็คขวาเลย เพราะว่าเซนเตอร์แบ็กเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็แข็งโป๊กเลย <laughs> ในระบบกองหลัง 4 ตัว เขาจึงไม่สามารถลงเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กได้นะครับ ก็เลยต้องรับบทแบ็คขวา ซึ่งก็ทำได้ดีนะครับอายุประมาณ 27 ปีนะครับ เขาเกิดปี 1998 ที่ประเทศญี่ปุ่น ส่วนสูง 6 ฟุต 2 นิ้ว ประมาณ 188 เซน Tomiyasu เนี่ยเป็นนักเตะที่เรียกว่าเล่นได้ดีนะ มีวินัยแข็งแกร่ง แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆอาร์เซนอลนะครับ เขาเข้ามาเนี่ยเรียกว่าแก้ปัญหาเกมรับของอาร์เซนอลได้เลยในทันทีนะ เป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆมาก แต่ก็มีปัญหาในเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับโอเค ก่อนที่จะพูดต่อขอย้อนกลับไปนิดหนึ่ง เรื่องเส้นทางอาชีพเขาหน่อยนะครับ Tomiyasu เนี่ยเป็นนักเตะที่เรียกว่าพัฒนาได้เร็วมากนะ เขาเริ่มต้นกับอาวิสปาฟุกุโอกะ อาวิสปาฟุกุโอกะเล่นอยู่ 2 ฤดูกาลนะครับ ในเจลีก ตอนนั้นอายุเพิ่ง 17 เองนะครับ ทีนี้ด้วยความที่ความสามารถหรือฝีเท้าเนี่ยมันเกินวัยละ เขาก็ได้โอกาสไปเล่นที่เบลเยียมนะครับ เริ่มกับเบลเยียมก่อน เพราะว่าด้วยอายุด้วยความสามารถตอนนั้นอาจจะยังไม่ถึงขั้นพวกลีกใหญ่นะครับ ก็ไปเริ่มกับแซงทริดองนะที่เบลเยียม ฤดูกาล 2018-2019 นะ โอ้โห ทีนี้พัฒนาได้เร็วมาก แล้วก็มีทีมอย่างโบโลญญานะจากอิตาลีนะครับ รับไปดูแลต่อ โอ้โห ทีนี้ต้องบอกว่าเขาสร้างชื่อกับโบโลญญาได้ดีเลยทีเดียว เป็นนักเตะเอเชีย นักเตะญี่ปุ่นที่เรียกว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรง แล้วก็น่าจับตามองมากในตอนนั้นนะครับ เล่นได้แข็งแกร่งดุดันนะ แล้วก็ ยืนตำแหน่งอะไรได้ดีนะ ทำให้เกมรับของโบโลญญาเหนียวแน่นมาก เขาเล่นให้กับโบโลญญาอยู่ 2 ฤดูกาล 2019 2021 เห็นไหมเขาย้ายทีมเร็วมากเลยนะ แล้วก็เล่นให้กับทีมแต่ละทีมนี้ 1-2 ฤดูกาลนะ ทีนี้ มันไปเข้าตาอาร์เซนอลตอนนั้นพอดี คืออาร์เซนอลเนี่ยต้องการ นักเตะเข้ามาแก้ไขปัญหาแผงหลังเลยนะ แล้วก็ต้องการคนที่เป็นตัวหลักด้วย ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ก็เป็นช่วงที่ซาลิบา กลับมาที่อาร์เซนอลพอดี แล้วก็มี กาเบรียลมากันเยส แล้วนะ ตอนนั้นนะ มันทำให้แบบ โอเค แต่มันก็ไม่พอนะ <laughs> เพราะว่า มันมีเรื่องของอาการบาดเจ็บของนักเตะในทีมด้วย ทำให้ Tomiyasu เนี่ยเข้ามาอุด ปัญหาตรงนั้น แบ็กซ้ายก็เคยเล่นให้อาร์เซนอลเนี่ยนะ มันมีเปลี่ยนตัวลงไป ทดแทนในบางเกม ซึ่ง Tomiyasu ก็ทำได้ดี แต่ว่าปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นกับเขาคือเรื่องอาการบาดเจ็บ มันทำให้เขาแบบพลาด แบบต่อเนื่องเลยนะ คือลงเล่นได้ไม่กี่นัดก็เจ็บอีกอะไรเงี้ย ความมีปัญหาเรื่องความฟิต แล้วก็ เขาก็เล่นให้กับ ทีมชาติญี่ปุ่นด้วย แล้วก็เป็นกำลังหลักในทีมชาติตั้งแต่ โอ้นานแล้วนะ แล้วก็ที่เด่นๆเลยก็ปี 2022 แล้วก็ได้รับการยอมรับเลยว่าเป็นกองหลังที่ยอดเยี่ยม ในระดับเอเชียเลยนะครับ ปัญหาหนึ่งก็คือว่าในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมา ฤดูกาลล่าสุดเนี่ย 2023 เอ้ย 2024 2025 เนี่ย <laughs> โทษที เขา ได้ลงเล่นแค่เกมเดียวครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ มันต้องมาคิดกันแล้วว่า เฮ้ย ทำไมเกิดอะไรขึ้น นะ เขา ฟื้นตัวได้ยากเหรอ หรือว่ามันมีปัญหาอะไร อันนี้คือ ลึกๆแล้วเนี่ย นักเตะน่าจะรู้ดีว่าเขาเป็นอะไร แต่อาจจะด้วย ความเป็นมืออาชีพอะ มันก็ต้อง พยายามเนาะ ต้องกลับมาซ้อมให้เร็ว ต้องอะไรเงี้ย เขาอาจจะเร่งตัวเองเกินไปหรือเปล่า นั่นทำให้อาการบาดเจ็บเขาไม่ดีขึ้นเลยนะ ในช่วงท้ายๆ แล้วก็ หลังๆมาเนี่ย โอกาสในการลงเล่นก็น้อยลง เพราะว่า มีนักเตะคนอื่นที่ ที่ทีม ให้โอกาสนะครับขึ้นไปแล้วก็ ตอนนี้ถ้าพูดถึงกองหลังนะอาร์เซนอลค่อนข้างแน่นเลย นะครับ เซนเตอร์แบ็กเนี่ยมีหมุนเวียนใช้กันอยู่โอ้ 3-4 คนเลยก็ว่าได้นะครับ ฟูลแบ็กอีกทั้งสองข้างก็แน่นไปหมดแล้วตอนนี้โอกาสที่ Tomiyasu ถึงแม้จะหายเจ็บ แต่จะได้กลับมาเล่นหรือเปล่า แบบจะได้ลงเป็นตัวจริงไหมเนี่ยโอ้โหตอบยากเลย ซึ่งนั่นก็มีปัญหาอีกเพราะว่า Tomiyasu เองก็คงอยากจะกลับมาเล่นนะแล้วก็ เขามีฟุตบอลโลกปีหน้าอีกที่ เขาคงอยากจะเล่นน่ะ ทีนี้ ด้วยจุดประสงค์ของทั้งสโมสรแล้วก็ตัวนักเตะเนี่ยมันก็ ตรงกันนะครับ ก็เลยมีการบอกเลิกสัญญา นะครับโดยเป็นการตกลงกันทั้งสองฝ่ายนะ ทาง สโมสรเองก็ อยากจะ โฟกัสกับฤดูกาลใหม่ จะได้หาตัวนักเตะคนใหม่มาทดแทนซึ่งมีข่าวแล้วสำหรับเซนเตอร์แบ็กนะครับเดี๋ยวรอให้ได้ตัวก่อนแล้วเราถึงจะ คุยเรื่องนี้กัน แล้วก็จะได้ลดภาระค่าใช้จ่ายด้วยส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่า Tomiyasu จริงๆเขาเพิ่งต่อสัญญาไปนะ ปี 2024 ตอนช่วงประมาณต้นปี ซึ่งจะทำให้เขาอยู่ไปจนถึง 2026 แล้วก็จะมีออปชั่นบวกอีก1ปี ซึ่งได้เซ็นสัญญากันไปแล้วเอาพูดง่ายๆถ้าเกิดนับสัญญานั้นน่ะเขาจะเหลือสัญญาอยู่อีกประมาณ2ปี นะครับแต่ว่าได้ทำการยกเลิกกันไป ทางฝ่าย Tomiyasu เองก็จะได้โอกาสในการพักฟื้น นะครับเขาก็คงจะได้ใช้เวลานี้แล้วก็รวมถึง ไปเสาะหา <laughs> แพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะแพทย์เฉพาะทางอะไรที่ อาจจะช่วยให้เขากลับมาได้เร็วขึ้น และรวมถึงอาจจะได้หาต้นสังกัดใหม่ที่ให้โอกาสเขาได้ลงเล่น นะ อย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเขายังรอโอกาสที่อาร์เซนอลเนี่ย เผลอๆอาจจะไม่ติดทีมชาติญี่ปุ่นแล้วนะ ถ้าจะให้วิเคราะห์นะครับ ถ้า หลังจากนี้ไปเนี่ยเขาได้พักอีกสัก2หรือ3เดือน นะครับรักษาการบาดเจ็บให้หายสนิทนะ แล้วก็ หาทีมลงเล่นให้ได้ซึ่งอาจจะเป็นทีมในเจลีกหรือว่า ในลีกรองของยุโรปเนี่ย มีหลายลีกนะเบลเยียมกลับไปเบลเยียมก็ได้ก็น่าจะได้รับการยอมรับอยู่ นะครับ หรือว่ากลับไปที่เจลีก หรือจะมาไทยลีก ไอ้เนี่ยน่ากลัวนะครับ เออ <laughs> เอออ่ะแต่ไม่เป็นไร คือ น่าจะมีประโยชน์กับทั้งสองฝ่ายนะครับ ทาง Tomiyasu ก็น่าจะได้ กลับมาสู่เกมฟุตบอลอีกครั้งหนึ่ง ก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ก็สำหรับ Tomiyasu ก็เป็นที่ชื่นชอบของแฟนบอลนะครับ เจ้าของฉายา โทมิเนเตอร์นี่โอ้โหอย่างเท่ นะเสียดายนะอยู่ด้วยกันสั้นไปนิดนึง 4 ฤดูกาลแล้วก็ฤดูกาลสุดท้าย ถึงแม้จะไม่ได้แทบจะไม่ได้ลงเล่นเลยดีกว่านะแต่ก็ยัง แฟนบอลอาร์เซนอลก็รออยู่นะ ก็อยากเห็นความสำเร็จของ Tomiyasu ในอนาคตนะครับ ไม่ว่าจะไปเล่นให้กับทีมใดก็ตาม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากความคิดถึง Tomiyasu ด้วยนะครับ สวัสดีครับ